เอาล่ะไอ้น้องก่อนจะไปดูคลิปการพี่ขอขายของก่อนละกันนะครับ REXIZ SHOP สำหรับใครที่อยากจะได้ไก่ตัน Blox Fruits นะครับทุกคนกดไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็จะมีไก่ตันขายนะครับก็มีกล่องสุ่มนะสำหรับใครที่ว่าตัวเองดวงโคตรดีนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองดวงอัปปีก็สามารถมาซื้อได้เลยแล้วก็มีหลายอย่างเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าอันไหนมีขายไม่มีขายก็เลือกช็อปกันได้เลยโอ้ใช่มี item code ด้วยนะแล้วก็มีบริการรับเติมรับฟาร์มแล้วก็อะไรอะรับกด game pass game pass ก็มีหลาย map นะก็มีเช่น Blox Fruits King ถังกระสีแล้วก็ไอเมอเวนเจอร์นะครับอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเล่นนะช่างมันเถอะเอาล่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเว็บไซต์นะครับก็มี Facebook Page ด้วยนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับก็จะมีบริการเหมือนในเว็บเมื่อกี้แหละนะก็มาใช้บริการกันได้นะครับลิงก์เพจกับลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ล่างคลิปเลยนะครับ บินนักใช่ไหมได้งั้นกูบินด้วยแล้วกันไอ้น้องอยู่ไหนวะ เฮ้ยน้ำมันอะไรเนี่ยเอาตายห่าไปแล้ว เป็นอะไรอ่ะ แทงแม่ง <laughs> มาทำอะไรคนเดียวน้ำไอ้น้อง coming soon เฮ้ยมันไม่ตาย นะบับบีบับบีตายโอ้ บับบีกูเหี้ย ตายไปแล้วเฮ้ยออปติมัส ออปติมัสเพิ่งเกิดอ่ะดักเกิดไงแล้วกูดักเกิดเนี่ย <laughs> เฮ้ยอุ้ย ออปติมัสอีกแล้วออปติมัส ออปติมัสออปติมัสโดนแทงออปติมัส พระเอกไอ้เหี้ยพระเอกโคตรกากเลย What the fuck มึงอีกแล้วออปติมัสกู เหี้ยตายคารถเลยยังไม่ได้แปลงร่างเลยเหี้ยเฮ้ยนั่นไงไอ้นั่นไงกูเจอมึงแล้วมึงกูเจอมึงแล้ว ทำไงได้ทำอะไรไม่ได้เหรอจบแล้ว งั้นสอยมึงตกเลยแล้วกันเอาโดนไงแล้วแม่นไงแล้วกูแม่นไง เอาโดนอย่างเงี้ยเอาล่วงไงล่วงไงแล้วล่วงอ่ะซ้ำศพไงโอ้ยไม่ได้มาออปติมัสออปติมัส ไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้สัสเฮ้ยออปติมัสอีกแล้วออปติมัสออปติมัสออปติมัส บับบีบับบี ยู บับบีกูยูเลยเฮ้ยบับบีอีกแล้วไอ้น้องแทงแม่ง เฮ้ยเอามันเอาไอ้บับบีมึงอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยบับบีกูแม่งยังกากเลยงั้นเราเป็นฝั่งดีกว่า เราไปเป็นพระเอกกันมั่งดีกว่าไอ้น้องมาแล้วออปติมัสมาแล้วโอ้โห ออปติมัสพามมา มาแล้วไอ้ดีเทคติคอนนี่ไงจ้วงมาเลยแค่นั้นแหละบอกว่าไอ้นี่ใช่ไหมทิติคอนไอ้น้อง คุยทิติคอนมึงยิงแม่ง <laughs> ยูถึงกับยูไงบีแรงเจอกูแน่เฮีย เดี๋ยวมึงเจอบีแรงกูมึงใช่ไหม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 เจอบ๊อบบี้กูต่อยเจอบ๊อบบี้กูต่อยไงแล้วบ๊อบบี้กูต่อยตายไง <laughs> ไอ้เหี้ยบ๊อบบี้ต่อยตายเอ้ยชอบอะชอบบ๊อบบี้อะเอาต่อแล้วกันนะเราไปฝั่งตัวร้ายดีกว่าเราเป็น เมกาทอนดีกว่าเราเป็นเมกาทอนดีกว่าเฮ้ยก็ทำอะไรกันอยู่อ่ะอย่างนี้ต้องแจมไหมอย่างนี้ต้องแจมไหมอย่างนี้ต้องแจมมาฟันแล้วพี่ฟันแล้วพี่ฟันแล้วพี่ฟันไงแล้วพี่ฟันตายไง อะไรอะไรอะไรน้องทำอะไรน้องทำอะไรน้อง เฮ้ยนั่นไงพวกออโตบอทไอ้น้อง กำลังติดเลยใส่สงสัยออโตบอทตัวนี้ปิงแดก <laughs> เครื่องไม่ทำงานในเครื่อง error แล้วไล่ฟัน <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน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 มึงจะเฮ้ยอะไรอะตัวเขียวๆกูจำชื่อไม่ได้ช่างมันเถอะจำชื่อไม่ได้ช่างมันเถอะ อะไรออปติมัสพาเหมือมันตรงเป็นอย่างงี้อะโอ้ คือบินเจ็ตไอ้น้อง ไอ้ตัวเครื่องบินชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะสตาร์อาติมไหมมันชื่อสตาร์สครีมอะไรให้อย่างไม่รู้อะน่าใช่นะ ทำไมกูตายอ่ะ โอ้สตาร์ติมกูเป็นกากเลย ออติมัสโดนจ้วงไงเฮ้ยเอาตอนเกิดใหม่ไง รอดักเกิดแล้วพี่ดักเกิดไงแล้วพี่ดักเกิดไงแล้วคือพี่ดักเกิดไงเฮ้ยนี่ไงบ๊อบบี้บ๊อบบี้มึงบ๊อบบี้นี่ไงจ้วงบ๊อบบี้ตายตัวซีดไอ้นางตัวซีดเลยโอ้ตรงนี้โคตรนัวตรงนี้โคตรนัวแล้วพี่ใส่หมดไงตอนสีแดงอ่ะ เฮ้ยมีตะขอด้วยเอ้ยนี่ไง ทิติคอนดีเทติคอนแล้วกูจ้วงไงแล้วกูจ้วงไง โดนลำไงแล้วโดนคุณลำไง แล้วกูขึ้นไปใส่แม่ไงแล้วกูขึ้นไปใส่แม่ไงกูกลัวอะไรอ่ะนี่ไงขึ้นไปใส่แม่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเก่าอ่ะ เอาดิเอาดิ ไอ้ที่มันตีแรงจังวะพี่สู้ด้วยหมัดทั้งนั้นนะพี่ไม่แพ้วนหลอกพี่ต่อยด้วยหมัดนี่แหละไอ้น้องยิงก็ได้นะมันอยู่ไกลเกินไปเอาพูดตัวเองดีกว่าโทษที พูดตัวเองไอ้เหี้ยโทษโทษโทษ ไอ้ตัวเมื่อกี้ที่มันฆ่าผมนี่มาไอ้ตัวเมื่อกี้ที่มันฆ่าผมนี่มาไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่มันขี่เครื่องบินไปนั่นเนี่ย เมื่อกี้มันฆ่าผมไอ้ตัวเนี่ยผมจำได้ดีเทติคอนดีเทติคอนนี่ไงต่อยแล้วพี่ต่อยไง พี่ยิงไงแล้วพี่ยิงขึ้นไงแล้วพี่ยิงไงแล้วพี่ยิงไงพี่ยิงตายตัวแตกไปดิแค่นั้นแหละเนาะเอาล่ะนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็จะแปะลิงก์แบบนี้ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะมือถือก็เล่นได้นะครับซึ่งแบบนี้ก็หมายที่สำหรับใครที่เป็นแฟน Transformer จะอินหน่อยแต่ว่าใครที่ไม่เคยดูก็อาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะแต่ผมโคตรอินเลยนะแม่งโคตรสนุกเลยนะรายคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกรู ให้ยิงกูไว้เหี้ย